สวัสดีครับผมตักซาวเช็คอุบลสายซาวหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับวันนี้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ วันนี้เฮาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญเป็นงานกาชาดครับเราจะมาดูทีมงานออนทัวร์หนึ่งนำทีมโดยอาจารย์ขนอนะครับวันนี้มาลงเวทีให้กับหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยครับตามไปครับ ครับผม อ้าว อ้าวไอ้ไอ้ สวัสดีครับไอ้ โอ้ โอ้อาจารย์ปันครับทีมงานอาจารย์ข้างนอกมันกำลังตั้งตู้ครับ
ทีมงานของเราใส่ยังไง
ทีมงานมันถือข้างนอกมาบ่
ทีมงานของเราก็สิได้ตั้งตู้
ไม่เฮ็ดยังครับ น้องเบนบ่ โอ้ นี่ครับห้องใส่ตู้เป็นของอเมเจอร์ซาวครับ เราจะมาดูว่าวันนี้เสียงจะตวบไหมครับ ครับดูครับ ทีมงานมีเสือดำ จานลำจานลำ ครับ อ่าไปดูครับโอ้รถโอ้ อ้าวรถคุณแม่ตัวนี้ครับครับ มาแล้วมาแล้วครับครับรถคันงามๆ ครับ ครับ ครับนี่คือเวทีครับ มีแคทวอล์กนำ มาแล้วครับโอ้เวทีสิบเอ็ดของครับ สันเศร้าอ้าวโอ้อาจารย์สันโอ้สุดยอดเลยอ้าว นี่ครับอาจารย์สันเป็นผู้มาลงเวทีให้
เวทีแพร่ผ้าเขาได้เลย
สวัสดีครับอาจารย์สันครับ
สวัสดีครับ
อ่ามาหอดจังม่วงครับมาขึ้น
โอ้ยมาหอดแจกก็ตั้งตั้งแล้วตั้งแล้ว
ของกันแล้วมาแดดเนาะครับเนาะ
ผมแดด
โอ้ครับอันผ้าผมไปเบิ่งในใส่ใส่เบ็ดจักไปไอ้
เหมือนโซซี่หมดแล้วครับ
เซาซีโอ้
มินินี่ขนาดมินิ
มินิเนาะครับเนาะมามาให้มาให้หมอลำเจ็ดกันร้อยเนาะ อันนี้ออกแบบโดยผู้ใดออกแบบครับมีแคทวอล์ก
ผมนี่นะครับออกแบบเองเป็นยังไง
อ่าครับครับครับออกแบบนี่ครับนี่ครับผู้ออกแบบ
ยังสีมันจังแมนหมดหมูเขาจังมา
แคทวอล์กแมนครับ นี่ครับคาดไฟกับมาตรฐานข้างนอกใส่ข้างนอก
สบายไปเจ็ดแปดคนนี่ผมไหวเลย
เออครับนี่ครับเบิ้งครับตู้ เสียงกลางของอเมเจอร์เอา
มันไหนเขาก็ทางทาง
โอ้ไม่ได้ไฟเลยไม่ได้ไฟบ่ แก้วครับ นี่ครับทางขึ้นแคทวอล์กด้านหน้าตู้ครับเบิ้งครับพี่น้อง
สบายระวังสบายหอนได้ยังก็ยัง
โอ้ยโอ้ย
ยังหอน
นี่ครับ นี่ครับ นะครับมันเป็นตู้ของอเมเจอร์ครับใช้ข้างละยี่สิบ สี่ใบครับเป็นของอเมเจอร์ซาวครับเปลี่ยนดอกเอาใหม่เป็นดอกยังไม่น้อย เปลี่ยนดอกเอาใหม่อ่ะ เดี๋ยวมาแล้วฟังเสียงเบื้องว่าสิเป็นยังไงครับ อ๋อก็มีแคทวอล์กออกมาให้ นี่จะเป็นหน้าด้านเออด้านหน้าไปที่ นี่ครับเป็นแคทวอล์กอันนั้นจะเป็นหน้ามิกครับผม อะไรคือมิกเขา ครับเป็นมิกเขาครับ เป็นมิกเขา มาครับ ครับ ขอบคุณทีมงานแสงทองฟินแลนด์ครับจัดสรร ก็จะตั้งตู้ ขายกันได้แล้วยังอยู่อีกขายนึงจะพักผ่อน เอานัด โว้ยมูให้เรียกรถนั่งเล่นโอ้ตายแล้ว
ธรรมดาละ
โอ้ยขนอนขนอนเลยขนอน ขนอนเลยขนอนเลย
จักแล้ว
เอา พักกันบ้างเดี๋ยวโมขนอนมาทำ โอ้ โอ้พี่น้องเนาะ มาครับ เรื่อยๆ นะครับ นี่จะเป็น
เหยียบเยี่ยวบ่
อันนี้เป็นอ่าเวทีของอ่า อ่า เอสครับเอสสุรินทร์ครับของพี่โย อ่ามาชมบรรยากาศครับอีกรอบนึงก็ช่วงนี้ยังไม่ทันเสร็จสับ ครับแล้วพาชมมา เขาใส่รถมาทั้งหมดสามคันครับ ครับ ครับเวทีห้องมี ทางขึ้นทางลงครับพี่น้อง ครับทางขึ้นทางลงครับ ทางลาน ครับ ไปเลยครับ อยู่ตาที่ประการ เนาะ ไอ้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  ไปยกเต้นขึ้นซอยเจ้านะ ไปยกเต้นขึ้นซอยพยันนะ เอาแบนบ่ครับไปตู้บ่ ไปเอาเงินบ่ครับอ่าแล้ว ได้หลายคนไปซอยเราแน่ นี่ครับ ทีมงานเราตีกันหลายครับ ครับบ่ได้เกี่ยวผมผมมาถ่ายคลิปครับ บ่ได้เงินคือเจ้าได้เห็นเบียก มึงเจ้าได้เงินเด้ หมดไปเรื่อยครับเป็นโค้งโค้งท่าสี ทางด้านอ่า เออ ไปเฮ็ดเบียกลงไปกรุงเทพมหานครเจ้าของไปพ่อบาท ที่ลี มามาไปครับ ไปเลยครับ อาคิเรียสวัสดีก่อนนะครับเนาะ